วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยทีมงานเติมเกมถูก รับเติมเงินถูกกว่าเติมเอง โดยทีมงานที่มีประสบการณ์มามากกว่า 5 ปี ไว้ใจได้เรื่องความปลอดภัย ใครสนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ของด่าน 6-16 นะครับ ด่านบอสฟอร์โนวาในตำนานนั่นเอง จะมีเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นไกด์ก็เอาดาวน้อย บวกกับซินเวอร์แอดมาช่วยนะ มันจะได้ผ่านไม่ยากมาก แต่ถ้าใครชอบความซาดิสนะครับ ชอบดูโอเปอเรเตอร์ตายรัวๆเนี่ย ก็เดี๋ยวช่วงที่ 2 จะเป็น showcase แบบดาวน้อยล้วนนะครับผม มีแค่อามิยะ 5 ดาวก็สามารถเอาไปดูเล่นๆนะครับสำหรับคนที่ชอบความเจ็บปวดได้ โอเคสำหรับไกด์ทีมดาวน้อย
怖くはないわ。
ก็เริ่มจากวาง Vanguard แล้วก็เมื่อกี้ผมวางคูดยิงฟรีด้านบนไป ตามด้วยตัว damage เวทเดี่ยว ก็ผมใช้เป็นอามิยะ skill 2 ก็แบกได้ช่วงต้นด่าน ตามด้วย Perfumer เอามา heal แล้วก็เอาตัวของกาเวลเนี่ยคือไปถ่วงเวลาบอสเอาไว้นะครับ ให้ตัวของคูดมันได้ยิงฟรีไปเรื่อยๆก่อน
あなたの考えはお見通しですよ。
แล้วก็วาง Defender ที่เลนตรงกลาง คราวนี้กาเวลมันจะตายผมก็ขายทิ้ง แล้วก็เอาเมลันท่ามาถ่วงเวลาต่อ
狙って。ここだよ。
แล้วก็ตามด้วย damage เวทหมู่ เมลันท่าตายก็เปลี่ยนเอากาเวลมาอีก เราจะถ่วงเวลาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ให้บอสตายนะ อันนี้คือคูดเอามาแค่ลดเลือดบอส แต่ยังไม่รีบฆ่าบอสนะครับ เพราะว่าถ้าบอสเปลี่ยนร่างเนี่ย มันจะสู้ยาก เดี๋ยวมันจะมีจังหวะของมันอยู่ คราวนี้ก็ลงตัว sniper อีกตัวหนึ่งมาช่วยทำ damage จริงๆใช้เป็นเจสสิก้าก็ได้นะครับ พอดีผมลืมเปลี่ยน
指示はある
โอเคตรงนี้ข้างบนไม่มีที่ให้วางละ
いいよ。
ก็ปล่อยบอสเดินไปด้านซ้ายบน
あなたの考えはお見通しですよ。
เดี๋ยวเราจะถ่วงเวลาที่ด้านซ้ายบนต่อ เอาตัวพระฮิวเดี่ยวมาวางรอไว้ แล้วก็เหมือนเดิมเดี๋ยวใช้กาเวลกับเมลันท่าถ่วงเวลา แต่ว่าบอสมันใกล้ตายแล้ว รอบนี้ผมเลยไม่เอา sniper มายิง แค่ถ่วงเวลาอย่างเดียว คราวนี้ในช่วงประมาณ wave 20 กว่าๆเนี่ยมันจะเริ่มมีพวกแมงมุมมา ก็เดี๋ยวตรงนี้ต้องเคลียร์แมงมุมให้หมดก่อน ถ้าเกิดว่าเราให้บอสขึ้นร่าง2แล้ว แมงมุมมาเนี่ยบอกเลยว่าจะเละมากนะ เพราะว่าจะโดน freeze กันรัวๆนะครับ นี่คือสาเหตุหลักว่าทำไมผมให้บอสมันอยู่แค่ร่างแรก อย่างน้อยให้ผ่านแมงมุมช่วง wave นี้ไปได้ก่อน นะครับแล้วค่อยให้บอสขึ้นร่าง2นะ ตรงนี้ผมลืมเปลี่ยนตัวของแฟรงค์ออกเป็น Defender นะครับ จริงๆเปลี่ยนได้ตั้งนานละ แต่ว่าลืม
考えはお見通しですよ。
โอเคเมลันท่าก็ไม่รอดนะครับ โดนพื้นดำ ตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไร
何すりゃいいんだ？
ถ้าเราถ่วงเวลาได้ถึงประมาณเวฟ 30 ขึ้นไปเนี่ย ก็โอเคไม่มีแมงมุมแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรารอบอสมานะครับ คราวนี้จะได้เคลียร์บอสละ ก็เอาซินแวตมาชาร์จ skill รอไว้ แล้วก็เดี๋ยวใช้กาเวลกับเมลันท่าเหมือนเดิม
いい場所ね。この声は。
โอเคบอสตายละ ก็เอาตัวพระมาช่วยฮิว
問題ない、落ち着いて。
คราวนี้พอบอสหมดอมตะนะครับ ก็กดชวิงชวิง ด้านซ้ายก็เหลือศัตรูไม่เยอะมาก ถ้าฆ่าบอสได้เมื่อไหร่ คราวนี้ก็ง่ายละครับ
ご命令を。うんうん。聞いてるよ。了解しました。ここに
ก็เรียบร้อย GG Easy Well Play นะครับสำหรับ Fort Nova เป็นด่านที่สะใจมาก แล้วก็อย่าลืมที่เหลือเป็น showcase นะครับสำหรับคนชอบความเจ็บปวด ผมก็ขอจบการบรรยายแค่ตรงนี้แล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ หวังว่าไกด์นี้จะพอช่วยได้นะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ
ここだよ。
Mission accomplished.
一緒に行きましょう。みんな、一緒に遊ぼう。ここだよ。
みんな、私に続け。
了解しました。はい。ここだよ。ここにいたのね。
みんな、私に続け。
怖くはないわ。ここにいたのね。私が怖いですか？うん？できる限りやります。ここだよ。
カードを引くがよい。
ご指示を。おバカさんたち、僕が相手だよ。
みんな、私に続け。
私から逃げられると思っているの？
治療の準備だ。
手加減はしませんよ。
みんな、私に続け。
絶対許しません。
貫く。
絶対許しません。私は一歩も引きません。できる限りやります。手加減。
みんな、私に続け。
絶対許しません。
ええ。みんな、私に続け。
絶対許しません。
今助けてやる。貫く。準備完了。
目標地点に到着しました。私は一歩も引きません。
何すりゃいいんだ？
私は一歩も引きません。手加減はしませんよ。皆さんが私のことを信じてくれてます。
虚空の塔よ。
ここが僕のホームだよ。それ。私は一歩も引きません。動かないで。いい場所ね。戦ってる。私は一歩も引きません。
絶対許しません。
指示はあるかしら。
できる限りやります。私は一歩も引きません。はーい。
治療の準備だ。
皆さんが私のことを信じてくれてますから。
いい風が吹いているわ。
ええ、気を確かに。
とどめよ。
いい場所ね。指示はあるかしら。
この瞬間を待っていたわ。始めるぜ。各自配置に何やってんだ。何やってんだ。
戦ってる時は眠らないんだから。
貫く。
狙って。退屈です。ゆっくりでいいよ。了解しました。
アーツの治療範囲に入れ。警戒は怠らないわ。戦車よ。
こういう香りは好き？
この一撃で何すりゃいいんだ。
私が怖いですか？
問題ないわ。
ここです。私から逃げられると思っているの？絶対許しません。オラオラ。私は一歩も引きません。
治療してほしいやつは前に出ろ。
私から逃げられると思っているの？了解しました。絶対許しません。ご指示を。
各自配置につけ。警戒は怠らないわよ。
よかったわね、ドクター君。